สวัสดีครับท่านผู้ชม แหม นะครับห่างหายกันไปพอ การันตีแชมป์แล้วนี่แหมทั้งแฟนๆนักเตะ ยูทูบเบอร์อย่างผมก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าแบบหมดกระจิตกระมันไม่ใช่ว่าเรียกมาหมดกระจิตกระใจนะแต่ว่ามันก็แบบว่า เออแบบสบายใจ หมดห่วง เออเลยไม่ได้ลุ้นอะไรเลยพอไม่ลุ้นอะไรก็เลยจะสรรหาอะไรเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังกับ ท่านผู้ชมนะแฟนๆหงแดงทุกท่านเนี่ย น้อยไปนิดต้องขออภัยนะครับผม ก็อ่ะ งั้นก็กลับเข้ามาพูดคุยกันนะฮะแฟนๆหงแดงนะครับเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนวันอาทิตย์นะครับ ที่สิบเอ็ดพฤษภานะครับมีหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจออาร์เซนอลนี่ก็เป็นแมตช์ท้ายๆแล้วล่ะ นะครับแมตช์ท้ายๆแล้วอีกสักสองแมตช์สามแมตช์ก็ก็จบฤดูกาลแล้วนะครับการันตีแชมป์ไปแล้วเพียงแต่ว่าพอการันตีแชมป์แล้วเนี่ยไอ้แมตช์ถัดๆมาเหมือนแรงจูงใจในการเล่นของนักเตะลิเวอร์พูลมันลดน้อยถอยลงไปนะครับและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็น เหมือนเหมือนเวทีนะเวทีให้อาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ทดลองทีมนะทดลองผู้เล่นอลองใช้ตัวผู้เล่น สำรองบางคนเนี่ยเพื่อจะดูศักยภาพว่าเป็นยังไงนะ ก็อย่างแมตช์เชลซีนะครับอาทิตย์ที่แล้วก็แพ้ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับแมตช์เมื่อคืนก็นำก่อน สองศูนย์ นะฮะอาร์เซนอล นำอย่างเร็วนำอย่างรวดเร็วนะครับ กลางๆของครึ่งเวลาแรกยิงทีเดียวติดต่อกันเลยสองลูกเขาเรียกว่า ใช้วิธีแบบลอบฆ่าทีเผลอ นะครับยิงทีเดียวสองลูกจากโคดี้กักโปนะแล้วก็ อีกลูกก็หลุยดีอาร์สนะการจ่ายแบบเทพๆแบบแบบ แหมจะว่าเทพก็ได้นะโซโบจ่ายลูกนี้แต่จะว่าแบบ สัญชาตญาณนะฮะในการจ่ายแบบ ก็ได้แบบไม่เห็นอะว่าเพื่อนคนที่จะเติมเข้ามาตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงไหนแต่ก็ว่าจ่ายมาตามสัญชาตญาณแล้วก็น้ำหนักดีพอดีเลยนะครับแรงไปก็อาจจะผ่านหน้าดีอาร์สไปได้ เบาไปก็อาจจะโดนสกัดก็ไหลมานิ่มๆแล้วก็ดีอาร์สวิ่งแซงกองหลังซาลิบาเนี่ย ชาร์จลูกบอลเข้าไป ลูกแรกก็เล่นทีเผลอเหมือนกัน นะจาก ได้ทุ่มปุ๊บทุ่มเร็วเลยโรเบอร์สันเติมมายังไงไม่รู้นะครับโคดี้กักโปจากที่อยู่ริมเส้นเป็นคนที่ ตัดบอลและเลี้ยงบอลเข้ามาทีแรกนะไอ้ลูกนี้นะคือลูกแรกเนี่ย กักโปหลุดมาเนี่ย จริงๆซาร่าเติมมาทางขวานี่ค่อนข้างว่างเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่า ผู้เล่นลิเวอร์พูลช่วงแมตช์ที่แบบ ได้แชมป์มาแล้วเนี่ยจะแบบ อยากจะยิงเองอ่ะอยากจะโชว์ฟอร์มแบบ คือพอแมตช์มันไม่ต้องแบบมันไม่เครียดมันไม่เขาเรียกว่าผลการแข่งขันมันไม่มีผลอะไรแล้วเงี้ยไม่มีผลกระทบกับทีมมากเนี่ยก็เลยเหมือนอยากจะโชว์ฟอร์มเองเล่นเองซะมากกว่านะครับก็อยากจะยิงเองล็อกไปล็อกมาโดนสกัดลูกบอลออกนะครับแล้วก็ นำมาซึ่งการทุ่มเร็วนะให้โรเบอร์สันผ่านมากักโปก็ถอยเข้าไปในจุดที่มันไม่มีผู้เล่นอาร์เซนอลในแบบกำลังแบบเขาเรียกว่าโซนมันแตกอยู่อะโซนรับก็ โรเบอร์สันโยนเข้าไปก็เข้าหัวกักโปหม่งเข้าไปลูกนี้ถ้า กักโปลูกแรกนะหลุดมาถ้าผ่านในซาร่าผมว่าก็เข้าอ่ะเพราะมันโล่งนะครับซาร่าอยู่ทางขวาแต่ว่าสุดท้ายไม่ผ่านนะครับดีที่ยังมาแก้ตัวยิงลูกนี้ได้ไม่งั้นเนี่ยซาร่าบ่นอึบเลยเพราะว่าซาร่าก็ยังลุ้นประตูเขาเรียกว่าเป็นดาวซัลโวเนาะถึงแม้จะค่อนข้างห่างแต่ถ้าเพิ่มสถิติอะไรไปได้เรื่อยๆมันก็ก็ เขาเรียกเป็น ผลงานประจำตัวนะเป็น โชว์ของเอาไว้โชว์ของในอนาคตได้ครับก็ อ่ะไม่เป็นไรลูกเกมครึ่งแรกก็ ลิเวอร์อ่าอาร์เซนอลเหมือนกับเราปล่อยให้เขาครองบอลนะครับลิเวอร์พูลก็เล่นเขาเรียกว่า ไม่ไปครองบอลสู้นะครับแล้วก็ใช้วิธีการตั้งรับแล้วก็สวนกลับแบบมีประสิทธิภาพนะ เขาเรียกว่าลอบฆ่าแบบกองโจรเลยก็ได้ผลนะครับคือไปแน่นๆตรงหน้าประตูตัวเองให้เขาบุกบุกพอ pressing ตัดบอลได้ปุ๊บสวนไวนะครับเพราะว่ามีดีอาร์เป็นกองหน้าเนาะแล้วก็มีพวกซาร่านะครับมีอ่าเคอร์ติสโจนเป็นกองกลางนะครับกักโปเงี้ยมันมันสวนไวได้นะครับเพียงแต่ว่า มันเล่นไปเล่นมามันกลายเป็นว่า พอได้ประตูนำมันก็เกิดอาการเฉื่อยนะส่งต่อไปถึงครึ่งหลังนะครับ ส่งต่อไปถึงครึ่งหลังปุ๊บ มันก็แบบเล่นไปเรื่อยๆอ่ะแล้วแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันกองหลังลิเวอร์พูลแนวรับรู้สึกหลายๆแมตช์ที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนจะได้แชมป์แล้วนะตั้งแต่แพ้ปารีสนะครับมาแพ้นิวคาสเซิลในบอลถ้วย นะครับมันรู้สึกฟอร์มมันจะหลุดหลุดลนลนยังไงบอกไม่ถูกนะครับทั้งฟานไดเอง นะคราวที่แล้วก็เตะอัดควอนซ่านะฮะเข้าประตูไปควอนซ่านี่เจอแบบ เป็นฝันร้ายนะแมตช์ที่เจอกับเชลซีอ่ะนะครับโดนทั้งฟานไดเตะอัดโดนเข้าประตูทั้งไปเสียบนาทีจะหมดเวลาแล้วทำให้โดนยิงเพิ่มเป็น สามหนึ่ง นะครับซึ่งเพื่อนส่งเฟือกให้ชัดๆนะฮะ ในแมตช์ที่แล้วนะฮะแมตช์นี้ก็ฟานไดกับโกนาเต้ก็ยัง ช่องว่างอ่ะคิดดูแล้วกันช่องว่างระหว่างคู่เซนเตอร์สองคนตัวสูงสูงฮะแต่ว่า เอ่อทอสซาไปอยู่ตรงกลางแล้วบอลไปเข้าหัวทอสซาหม่งได้อ่ะ การจัดระเบียบแนวรับการให้เสียงกันมันไม่ดีอ่ะ นะฮะฟานไดนี่ก็ชักจะ หลังๆก็ก็เขาเรียกว่าผมว่ามันเล่นเล่นช้าเล่นมากจังหวะจนเกินไป อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่มันก็คงจะประจวบเหมาะกับการที่มันได้แชมป์ไปแล้วด้วย ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อน ไม่ได้รนไม่จำเป็นต้องกดดันหรือ pressing หนักหรือเล่นเร็วเพื่อเอาประตู นะครับโกนาเต้เองหลังๆก็ มันมีมันไม่เนียนอะในการจับบอลและพาบอลเพื่อไปเล่นอะบางครั้งเนี่ย มันดูกระโดกกระเดกมันมันมันทำให้เสียวอะในจังหวะสกัด แม้แต่ลูกโหม่งนะ ที่เห็นเห็นในหลาย ๆ แมตช์เนี่ย คือตัวก็สูงอะไอ้คู่ต่อสู้ที่มาเบียด กองหน้าก็ตัวเล็กอะแต่โกนาเต้กะจังหวะโหม่งไม่ดีเนี่ยบางทีก็โหม่งแล้วมันเสยขึ้นหรือโหม่งไปให้เพื่อนเนี่ย ไม่ตรงอะกลายก็บอลย้อนกลับไปหาคู่ต่อสู้ได้เอามาบุกต่อ ก็ผมว่ามันต้องขันแนวรับให้แน่นอีกนิดนะอาร์เนอร์แล้วก็ เมื่อวานมีเขาเรียกว่าไฮไลท์โฟกัสอยู่ตรงที่การเอาคอนเนอร์แบดลี่ลงมาเป็นตัวจริงนะครับ และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ หลุดปากบอกทุกคนไปแล้วว่าจะย้ายนะครับ ก็โดน drop เป็นตัวสำรอง ก็มันกลายเป็นว่า ผมว่ามันสร้างความกดดันให้แบดลี่นะว่าผู้คนไปร้องเพลง แล้วก็สรรเสริญเขาให้มาแทนเทรนต์นะฮะแล้วก็เป็นการจับตาจากสื่อว่าโฟกัสคอนเนอร์แบดลี่นะครับจะสอบผ่านไหมในการเจอทีมใหญ่ ผมว่ามันไม่ไม่ใช่อ่ะคือความหมายของอาร์เนอร์สล็อตในการเปลี่ยนแบดลี่ก็คงไม่ใช่หรอกก็เพราะว่าอย่างน้อยเทรนต์ไม่อยู่แล้วแบดลี่จำเป็นจะต้องเป็นตอนนี้เป็นตัวหลักนะครับของทีมณปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตยังไม่รู้ว่าจำเป็นจะต้องซื้อไหมเขาก็ต้องทดสอบแล้วลองให้แบดลี่เล่นดูนะครับก็คงจะไม่ถึงกับวัดผลอะไรนักหนาหรอกนะครับ ซึ่งก็ตามฟอร์มนะ ถ้าเรื่องเกมรับผมว่าแบดลี่เอาอยู่นะ ทั้งมาตินเนลลี่ตัวเร็วๆทางขวาเนี่ยไม่ไม่ค่อยผ่านนะครับแบดลี่เอาอยู่ แต่เพียงแต่ว่าในการทำเกมรุกการประสานงานกับซาร่าหรือกองกลางมัน มันยังดูไม่ค่อยเป็นทิศทางเดียวกันนะมันยังอยู่คนละ step นะครับ แล้วก็ในเรื่องการจ่ายบอลผ่านบอล killer pass การบอลให้เพื่อนได้เปรียบในการเล่นแนวรุกเนี่ยแบดลี่ยังยังด้อยกว่าเทรนต์เยอะ เพราะฉะนั้นต้องต้องปรับวิธีการเล่นของทีมนะครับให้มันเหมาะนะครับกับการที่จะมีแบ็กซ้ายขวาพลังสูงๆเนี่ยผมถือว่าแบดดี้เนี่ยมันเป็น เป็น gen เดียวนะเป็น type เดียวกับโรเบอร์สันคือพลังม้าสูงนะครับแล้วก็ใช้การเติมเกมบุกแบบไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยนะฮะเกมรับก็ดีด้วยเกมบุกก็ค่อนข้างโอเคในการพาบอลตะลุยนะหรือไปสุดเส้นแต่เพียงแต่ว่าการ cross การความแม่นยำในการเปิดเนี่ยยังสู้เทรนต์ไม่ได้นะครับ ก็ ก็ว่ากันไปส่วนอีก moment หนึ่งที่ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือการที่แฟนๆในแอนฟิลด์นะโดยเฉพาะฝั่งอัฒจันทร์คอปเอ็นเนี่ยไปโห่ใส่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะผมว่ามัน มัน มันจบไปแล้วนะครับสำหรับการตัดสินใจของเขาเราก็ต้องเคารพเนาะในฐานะคนคนหนึ่งที่เขา เอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกหม้อนะฮะ เกิดมาจากแอนฟิลด์เนี่ยแล้วก็ตอบแทนสโมสรด้วยกันเป็น เล่นทุ่มเทมาตั้งแต่เด็กอ่ะเป็นเยาวชนแล้วก็เป็นตัวจริง เป็นตัวหลักของทีมตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จนมาถึงยุคเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นตัวหลักพาทีมได้แชมป์มา ในหลายๆถ้วยนะครับแล้วก็ สร้างความมหัศจรรย์ในการเป็นฟูลแบ็กที่แอสซิสต์มากที่สุด ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปร่วมกับโรเบอร์สันนะครับการผ่านบอล killer pass วิสัยทัศน์ในการผ่านบอลเป็นแบ็กเขาเรียกว่าไฮบริดที่มันแบบกึ่งคือไม่เน้นเกมรับนะเน้นเกมบุกเน้นการควบคุมบอลเออมันก็มันก็เป็นเป็นตัวตนของเทรนต์อาร์โนลด์ที่เขาถูกสร้างหล่อหลอมแล้วก็ ตอบแทนสโมสร ผมว่าได้อย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แล้วนะครับแล้วก็พอเขาตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองก็ต้องยอมรับเนาะเหมือนเหมือนญาติเราเหมือนลูกเราเหมือนลูกหลานเราเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไป ทำงานที่อื่นไม่อยู่กับเราที่บ้านไม่อยู่กับเราที่ จังหวัดนี้นะฮะเขาต้องการจะไปที่อื่นเพราะฉะนั้นมันก็ ก็ต้องให้ความเคารพเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับแล้วก็เขาไม่เคยเกเรเขาไม่เคยงองแงนะครับเท่าที่เราดูเทนมานะครับมีแต่ความใจสู้ความเป็นผู้นำแม้แต่เล่นเสีย อะไรหลายๆครั้งฟอร์มตก เขาก็มุมานะพยายามกลับมาได้แล้วก็พาทีมประสบความสำเร็จนะได้ทุกแชมป์แล้วนะครับพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เอฟ เอ คัพคาราบาวคัพสโมสรโลกโอ้ เก็บมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมว่ามันมันมันทำให้เสียเสียความรู้สึกนิดนึงของความเป็นครอบครัว ของหงส์แดงนะของเดอะค็อปของ เอ่อ มวลรวมอะในการเล่นในการเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยมันเลยมันมันเหมือนมีจุดดำขึ้นมาในจุดใหญ่สีแดงนะที่เราไปโห่เทรนต์นะครับก็ก็อันนี้ก็ว่าไม่ได้ก็เพียงแต่ว่าเป็นทัศนคติแล้วก็เป็น เป็นมุมมองแล้วกันจากผมว่ามัน คือตอนโห่เดียวตอนเขาเปลี่ยนตัวก็โอเคโอเคแล้วแต่ในสนามเขาก็ยังทุ่มเทเล่นให้เต็มที่มีเปิดสวยๆด้วยนะครับให้ทั้งโชต้านูนเยสเข้าฮอตมีการเล่นทำชิ่งกับซาร่าเล่นบอลกับซาร่า คือ เขาก็ทุ่มเทเต็มที่มีการปั่นฟรีคิกเกือบเข้าอ่านะครับเพราะฉะนั้นก็ จบไปแล้วมันจบไปแล้วนะควรจะยินดีกับลูกกับหลานคนนี้มากกว่านะครับที่เขาจะไปได้ดิบได้ดีแล้วก็เอาใจเชียร์ดีกว่านะครับเทรนต์เองก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะครับในการที่จะ ตอบโต้แฟนบอลหรืออะไรก็ตามเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาเล่นฟุตบอลของเขาไปในเวลาที่เหลือ นะครับที่จะอยู่ที่ ลิเวอร์พูล นะครับก็ นั่นแหละมันมันมันเสียบรรยากาศความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวไปนิดหนึ่งก็ไม่รู้ทางแฟนๆที่อยู่ที่นู่นจะได้ยินไหมหรือแฟนๆหงแดงที่อยู่ประเทศไทยก็ขอให้เขาเรียกว่า วางจิตวางใจปลงซะนะครับนะไม่ต้องไปด่าไปว่าอะไรเทนแล้วละฮะมันเป็น เป็นการตัดสินใจของผู้ใหญ่คนหนึ่งเนาะเราต้องยอมรับเขาไม่ได้ทำอะไรให้เกิดความเสียหายกับทีมเราเลยนะครับเขาสร้างคุณประโยชน์มามากมายแล้ว นะครับมีแต่ต้องร่วมยินดีแล้วก็ อวยพร อวยชัยให้เขาไปได้ดิบได้ดีนะครับ ก็หวังว่าแมตช์หน้าถ้าเทรนต์ยังลงเนี่ยผมว่าในใน ในบ้านเนี่ยนะครับแมตช์สุดท้ายที่จะรับแชมป์เนี่ยผมว่ามันก็ยังมีมุมนะที่อาร์เนอร์จะให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ได้ลงเป็นเป็นการเล่นครั้งสุดท้ายในบ้านถึงแม้จะต้องเสี่ยงนะกับการที่จะมี ความภาพความจดจำอาจจะไม่ดีจะแต่ผมว่าแมตช์สุดท้ายที่จะรับแชมป์ในบ้านกับคริสตัลพาเลซมันจะต้องผู้ชมส่วนใหญ่น่าจะต้องเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วว่า ไม่ควรทำอย่างนี้ครับไปโห่ผู้เล่นตัวเองในสนามเนี่ยทำให้ผู้เล่นคนอื่นเขาก็แบบใจมันมันพะวักพะวงเนาะเออเสียงเชียร์แทนที่จะเป็นกำลังกลายมาเป็นเสียงโห่เงี้ยมันก็มีไปบั่นทอนจิตใจคนอื่นเหมือนกันว่าเอ้ยถ้าวันใดวันหนึ่งเราออกจากเนี้ยนักเตะคนอื่นนะแล้วเราจะโดนอย่างนี้ไหมทั้งที่เราก็ทุ่มเทวิ่งเต็มที่ใส่เต็มที่ไม่กลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ ผมว่าแมตช์สุดท้ายเนี่ยก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เทนลงแล้วก็ให้เสียงโห่เนี่ยมันเบาที่สุดนะไม่เกิดขึ้นเนาะเป็นคำอวยพรความยินดีแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือเชียร์นะสุดท้ายในบ้านเนี่ยให้มันรับแชมป์แบบสง่าผ่าเผยนะครับว่าเออ ชนะแล้วก็รับแชมป์รับถ้วยแชมป์เนี่ยในบ้านแบบแบบ แบบเขาเรียกว่าจบแบบสวยงาม happy ending น้อง ending นะชนะด้วยได้แชมป์ด้วยแล้วก็ ร่วมส่งเทรนด์ด้วยเอางั้นดีกว่า นะเออวันนี้ก็ประมาณแค่นี้เลยกันนะครับเป็น เนาะมาเขาเรียกว่าหลังเกมแล้วกันนะแล้วก็ moment ที่มันเกิดขึ้นในแมตช์ที่บ้านนะกับเกมใหญ่สองเกมที่ผ่านมาเจอทั้งเชลซีแล้วก็อาร์เซนอล นะครับแล้วก็ ผมว่ามีการบ้านอีกเยอะนะฮะที่ต้องทำช่วงซัมเมอร์นะครับ กองหน้านี่แน่ๆต้องมีผมว่า เผลอๆเนี่ยแบ็คขวาต้องมี เซนเตอร์อาจจะ ถ้าได้ก็เอานะดีนวิเซนเนี่ย เออ ผมว่ามันมัน มันถึงเวลาที่จะต้องขันเกมรับให้มันดุดันแน่นแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะแล้วก็ ถ้าพื้นฐานเกมรับดีปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเองแหละครับก็อ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะ Dejaball Channel by หงซุ่ม เดี๋ยวมันค่อนข้างมันซบเซานะเดี๋ยวไว้ไปฉลองแชมป์แล้วค่อยมาเจอกันใหม่อีกทีแล้วกันนะครับก็จะพยายามนะครับกลับมาเจอเพื่อนๆให้บ่อยๆนะครับเป็นแรงใจเป็นแรงเชียร์ให้กันด้วยนะเด็กหงท่านไปก่อนสวัสดีครับ